สวัสดีครับ ผมเฟรมวงศกรนะครับ เนื้อหาในวันนี้เราจะพูดถึงคอลัมน์คีย์นะครับ โดยถ้าเรามีการทำงานกับข้อมูลมากกว่า 1 ตารางขึ้นไปเนี่ย การเชื่อมโยงข้อมูลเนี่ยจะต้องอาศัยคอลัมน์คีย์เป็นตัวเชื่อมนะครับ ซึ่งคอลัมน์คีย์เนี่ยจริงๆมีหลายประเภทมาก แต่ผมยกมาแค่ 2 แบบที่เราเจอกันบ่อยๆ แบบแรกคือ foreign key นะครับ แบบที่ 2 คือ primary key โดย foreign key เนี่ยจะอยู่กับตาราง fact หรือตารางที่ใช้เก็บข้อมูลเชิงปริมาณนะครับ แล้วก็ primary key จะอยู่กับตาราง dimension ซึ่งใช้เก็บคอลัมน์คำอธิบาย ทีนี้ถ้าเราดูความแตกต่างของ primary key และ foreign key เนี่ยอาจจะแยกไม่ออกเพราะว่าบางทีชื่อคอลัมน์เหมือนกันด้วย อย่างตัวนี้ product key กับ product key ไส้ในข้อมูลดันมี record คล้ายๆกันอีก แต่ความแตกต่างของมันจริงๆเนี่ยคือ foreign key เนี่ยค่ามันจะซ้ำได้ อย่างหมายเลข8เนี่ยซ้ำมา 5 ครั้ง ความหมายคือ order number ซื้อ product หมายเลข8เนี่ยมี 5 order มันเลยเกิดการซ้ำขึ้น แต่ถ้ามาดูฝั่ง primary key เนี่ยมันจะไม่ซ้ำเลย เพราะว่า product 1 ตัวเนี่ยก็ควรจะมี product description แค่ 1 ชื่อ ควรจะมีผู้ผลิตแค่ชื่อเดียว ทีนี้คือความแตกต่างของมัน โอเคครับ หัวข้อต่อมาก็คือคอลัมน์ key เนี่ยมันมีหลาย data type คือคอลัมน์แต่ละคอลัมน์อาจจะเป็นตัวเลข อาจจะเป็นตัวอักษรหรือว่าเป็นวันที่ นี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าแต่ละแบบเนี่ยมันมีความต่างกันยังไง อย่างตัวอย่างแรกครับคือ integer integer ก็คือตัวเลข ถ้าเรากดคอลัมน์ product key ดูคอลัมน์ type มันจะเป็น whole number คือตัวเลขจำนวนเต็ม อันนี้ก็ตรงไปตรงมา list เป็นเลขออกมา 1 2 3 4 ฝั่งซ้ายก็เป็นตัวเลขเหมือนกัน 2 ตารางต้องคอลัมน์ type เดียวกันนะครับ ถึงจะเชื่อมกันได้ ตัวอย่างที่ 2 คือ string ถ้าเราลองกดคอลัมน์ type ดูนะครับ เราจะพบว่ามันคือตัวอักษรเป็น text ถ้าเราดูข้อมูลเราก็จะเห็นเลยว่า อ๋อ มันเป็นมีคำว่า customer cust แล้วก็ตามด้วยตัวเลข อันนี้คือคอลัมน์ type ที่เป็นตัวอักษร มันก็มีหลายกรณีที่ใช้ตัวอักษรในการเชื่อม เช่น การเข้ารหัสเลขบัตรประชาชนลูกค้าเพื่อใช้เป็น primary key อย่างนี้ก็เป็นไปได้ นี่ผมเอาตัวอย่างมาให้ดู ข้อมูลมีการเข้ารหัสแบบSHA 256 ออกมาเป็นตัว primary key ที่เข้ารหัสแล้วเป็นตัวอักษรผสมตัวเลขยาวๆ นี่ก็เป็น primary key และ foreign key ประเภท string หรือ text นะครับ ประเภทต่อมาสร้างความสับสนมาก จริงๆแล้วมันคือ string เหมือนเมื่อกี้เลย แต่มันคือตัวเลขที่ถูกแสดงผลในรูปแบบของตัวอักษร อย่างนี้ก็คือ 00010 เป็น0ยาวๆนำหน้าแล้วก็เป็นตัวเลขตาม อันนี้อาจจะมีเหตุผลที่ต้องทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างในไฟล์ Excel สมมติผมพิมพ์เลข 1 2 3 4 อันนี้คือตัวเลข แต่ถ้าผมพิมพ์ 0 0 0 0 1 2 3 4 Data Type มันก็ยังมองเป็นตัวเลขอยู่ดี แสดงว่า 2 ค่านี้เป็นคนละค่ากัน อันนึงมี0นำหน้าก็เป็นค่าที่ 1 อันนึงเป็นตัวเลข 1 2 3 4 ก็เป็นค่าที่ 2 ฉะนั้นการที่จะแยกค่า 2 ค่านี้ได้ มันจำเป็นจะต้องใส่0นำหน้า เพื่อให้มันเป็นคนละค่ากัน อันนี้คือหลักการว่าทำไมเขาต้องใส่0นำหน้าตัวเลข ในบางกรณีเราอาจจะต้องทำให้มันจำแนกกันได้ ไม่งั้น primary key เนี่ยมันจะวิ่งเข้าผิดบรรทัดนะครับ โอเค อันนี้เป็นตัวอย่าง หลักการเหมือนเดิมเลย คือเชื่อมข้อมูลกัน ค่าตารางฝั่งซ้ายฝั่งขวาเหมือนกัน แต่คอลัมน์ type ตัวนี้แม้จะดูเหมือนตัวเลข แต่จริงๆแล้วเป็นตัวอักษรนะครับ โอเค ลำดับสุดท้ายคือคอลัมน์ type ที่เป็นวันที่ ตัวนี้จะเริ่มมีความต่างแล้วก็คือชื่อไม่เหมือนกัน แต่ไส้ข้อมูลเหมือนกัน ถ้าเราลองดูกดดูคอลัมน์ type นะครับ order date เราก็จะพบว่ามันเป็นวันที่ อันนี้ก็มีข้อควรระวังคล้ายๆกันเลย คือบางคอลัมน์เนี่ยมีค่าเป็นวันเดือนปีเหมือนแบบนี้เลย แต่จริงๆแล้วเป็น text เราก็ต้องเช็คให้ชัวร์ว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยมี data type ที่เป็น date เหมือนกันทั้งคู่ถึงจะเชื่อมกันได้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นรูปแบบของคอลัมน์ type แต่ละประเภทที่ถูกใช้เป็น primary key แล้วก็ความต่างระหว่าง foreign key และ primary key นะครับ เนื้อหาประมาณนี้ครับ